โลกตะลึง ดาวเคราะห์นอกระบบดวงใหม่กลืนกินวัตถุรอบข้างด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อถึง หกพัน ล้านตันต่อวินาที เรื่องราวนี้มาจากรายงานข่าวเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ที่เปิดเผยถึงปรากฏการณ์สุดทึ่งในห้วงอวกาศลึก ดาวเคราะห์ปริศนาดวงนี้อยู่ห่างจากโลกของเราถึง หกร้อยยี่สิบ ปีแสง และมีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดีถึง ห้าถึงสิบ เท่า นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าดาวเคราะห์ดวงนี้กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยการกลืนกินก๊าซและฝุ่นละอองที่อยู่รอบๆตัวอย่างมหาศาล เรื่องนี้เริ่มต้นจากการรายงานในวารสาร Astrophysical Journal Letters เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเผยให้เห็นถึงดาวเคราะห์นอกระบบที่น่าสนใจนี้ แต่เรื่องราวกลับยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีก เพราะดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ได้โคจรรอบดาวฤกษ์ นั่นหมายความว่ามันคือดาวเคราะห์ลอยอิสระที่ไม่ได้อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวฤกษ์ใดๆเลย นักวิทยาศาสตร์เรียกดาวเคราะห์ดวงนี้ว่า Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก ค้นพบครั้งแรกเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนในกลุ่มดาว Chamaeleon ในซีกโลกใต้และคาดว่ามีมวลมหาศาล คุณวิกเตอร์ อันเมนรอส อาบัตนักดาราศาสตร์จากหอดูดาวปาแลโมในอิตาลีอธิบายว่าทีมงานต้องการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ดวงนี้อย่างละเอียด เพื่อทำความเข้าใจว่ามันก่อตัวขึ้นได้อย่างไร มีการตั้งสมมติฐานว่าดาวเคราะห์ดวงนี้อาจก่อตัวขึ้นรอบๆดาวฤกษ์แม่เหมือนดาวเคราะห์ทั่วไปจากนั้นถูกเหวี่ยงออกมาหรืออาจก่อตัวขึ้นเองจากกลุ่มก๊าซที่สลายตัวเหมือนดาวฤกษ์ นี่คือส่วนที่น่าสนใจในช่วงต้นปีนักวิจัยได้ใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่มาก วี แอล ที ในประเทศชิลีเพื่อศึกษาแสงอัลตราไวโอเลตแสงที่มองเห็นได้และแสงอินฟราเรดที่ปล่อยออกมาจากดาวเคราะห์ดวงนี้ ผลการสังเกตการในเดือนเมษายนและพฤษภาคมเป็นไปตามที่คาดการไว้แต่ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนปรากฏการณ์กลับพลิกผันดาวเคราะห์ดวงนี้เริ่มกลืนกินวัตถุรอบข้างอย่างรวดเร็วและสร้างกระแสสสารตามสนามแม่เหล็กอย่างรุนแรง ข้อมูลเพิ่มเติมจากกล้องโทรทัศน์อวกาศ วี แอล ที และกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บช่วยให้นักวิจัยประเมินได้ว่า Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก กำลังสะสมสสารเร็วขึ้นถึง แปด เท่าเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ นอกจากนี้พื้นผิวของดาวเคราะห์ก๊าซและฝุ่นโดยรอบยังร้อนขึ้นและสว่างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและยังพบไอน้ำรอบดาวเคราะห์ซึ่งไม่เคยพบเห็นมาก่อน ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมชวนให้นึกถึงการเติบโตแบบก้าวกระโดดซึ่งเคยพบเห็นเฉพาะในดาวฤกษ์อายุน้อยเท่านั้นซึ่งอาจบ่งชี้ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มีกระบวนการกำเนิดคล้ายกับดาวฤกษ์ ประเด็นที่น่าคิดข้อมูลจากปี สองพันสิบหก ยังระบุว่าดาวเคราะห์ Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก ดูดกลืนพลังงานจากดวงอาทิตย์เป็นประจำคุณอันเมนรอส อาบัตและทีมงานจะทำการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อตรวจสอบว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ยังคงดูดกลืนพลังงานอยู่หรือไม่แต่การค้นพบเพียงครั้งเดียวไม่ได้ให้ข้อมูลทั้งหมดเขากล่าวพวกเขาตั้งเป้าที่จะเก็บข้อมูลให้ได้มากขึ้นในช่วงเวลาที่ดาวเคราะห์ดวงนี้กำลังดูดกลืนพลังงานเพื่อประเมินว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนและนานเพียงใด คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้คุณคิดว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มีวิวัฒนาการอย่างไรคุณคิดว่ามันจะส่งผลกระทบต่อการศึกษาเกี่ยวกับดาวเคราะห์นอกระบบอย่างไรมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย